การบริหารพอร์ตลงทุนตามวัย คุณรู้ไหมครับ การเลือกหุ้นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณรวยที่สุด แต่สัดส่วนพอร์ต หรือ asset allocation ต่างหาก ที่กำหนดอนาคตทางการเงินของคุณ และสิ่งที่กำหนดสัดส่วนพอร์ตที่ดีที่สุด ก็คืออายุของคุณครับ หลักคิดง่ายๆ คือ ยิ่งอายุน้อย คุณยิ่งรับความเสี่ยงได้เยอะ แต่ยิ่งอายุมาก คุณต้องปกป้องเงินที่สะสมมา นี่คือเหตุผลว่าทำไมพอร์ตการลงทุนต้องเปลี่ยนตามวัย วัย 20 ปี ช่วงเวลาทอง วัย 20 คือวัยที่มีเวลาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด คุณมีเวลา 30-40 ปีให้เงินเติบโตเต็มที่ พอร์ตที่เหมาะสมจึงเป็นหุ้น 80-95%ตราสารหนี้ 5-20%ยิ่งเริ่มเร็ว ดอกเบี้ยทบต้น ยิ่งทำงานให้คุณแบบสุดพลัง วัย 30 ปี ช่วงสร้างสมดุล วัย 30 เริ่มมีภาระมากขึ้น ทั้งบ้าน รถ ครอบครัว พอร์ตควร balance มากขึ้น หุ้น 70-80%ตราสารหนี้ 20-30%ยังเน้นเติบโต แต่ต้องลดความผันผวนที่อาจกระทบแผนชีวิต วัย 40 ปี ช่วงปกป้องเงิน พอเข้าวัย 40 เป้าหมายชัดเจนมากขึ้น คือห้ามให้เงินหด พอร์ตที่เหมาะสมคือ หุ้น 50-60%ตราสารหนี้ 40-50%เพื่อป้องกันพอร์ตไม่ให้เหวี่ยงแรงก่อนเกษียณ และไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ สิ่งที่ต้องทำทุกปีคือ ปรับสมดุลพอร์ต หรือ Rebalance เพื่อให้พอร์ตกลับมาตามแผน ส่วนการลงทุนแบบ DCA และ RMF SSF ก็ช่วยสร้างวินัยและลดภาษีไปพร้อมกัน จำไว้นะครับ วัยน้อยให้เน้นโต วัยมากให้เน้นปกป้อง ความเสี่ยงต้องลดลงตามอายุ พอร์ตที่ดีไม่ต้องซับซ้อน แต่ต้องสม่ำเสมอ จัดพอร์ตตามวัยให้ถูกต้อง แล้วเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง และเกษียณอย่างมีอิสระจะชัดเจนกว่าที่คุณคิดครับ อยากมี Mindset การเงินที่ดี กดติดตาม Financial Mindset ไว้ได้เลยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน